สวัสดีค่ะ พบกับเภสัชกรนุชชี่กับแบรนด์ Diwali Herbal นะคะ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ผสมผสานศาสตร์อายุรเวทนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ก็มี Product ใหม่มาอีกแล้วนะคะ แล้วก็เป็น Product ที่หลายๆคนเนี่ยถามถึงตลอด นั่นก็คือ Body Scrub นะคะ เพราะบอกว่าสครับหน้าไปแล้วคราวนี้ผิวตัวก็ต้องสวยด้วยนะคะ ซึ่ง Body Scrub เนี่ยก็ยังเป็นสูตรตรีผลาอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้จะแตกต่างจาก ตัวสครับหน้านั่นก็คือเปิดให้ดูแล้วกันนะคะ ในส่วนของการที่ใส่ เวลาเปิดฝาแบบนี้นะ แล้วก็หงายแบบนี้นะคะ จะได้ไม่ปนเปื้อนเนาะ ตัวนี้จะใส่เกลือสปาเข้าไปนะคะ โดยส่วนผสมหลักเนี่ยยังคงเป็นสมุนไพรรวมนะคะ แล้วก็ผสมตรีผลาเข้าไปนะคะ แล้วก็มีตัวเกลือสปาเนี่ยที่ช่วยขัดผิวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวนุชขออธิบายในส่วนของสมุนไพรตรีผลาก่อนนะคะสำหรับหลายคนเนี่ยเคยฟังแล้วก็อาจจะไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าในส่วนของ บางท่านที่เพิ่งมาฟังเนี่ยตรีผลานะคะ ก็จะเป็น คำว่าตรีผลาเนี่ยหมายถึงสมุนไพร3ตัวนี้นะคะ ตรีแปลว่า3แล้วก็ผลก็คือเหมือนเป็นผลไม้แบบนี้เนาะก็จะมีตัวมะขามป้อม สมอไทยแล้วก็สมอพิเภกนะคะ ซึ่ง3สมุนไพรตัวนี้เนี่ยเรียกรวมว่าตรีผลานะคะ เป็นชื่อตำรับยานั่นเองนะคะสรรพคุณของตรีผลานั่นก็คือ ช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะ แล้วก็ความที่เขาเป็นสมุนไพรที่มีสาร antioxidant สูงมากนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของดีท็อกซ์ในเรื่องของภายในร่างกายถ้าเป็นในสูตรที่รับประทานนะคะ แล้วก็ในการใช้ด้าน ภายนอกร่างกายหรือด้านผิวเนี่ยก็ช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ใสขึ้นนะคะ นอกจาก antioxidant ตัวอื่นๆนะเขาก็มีเป็นวิตามินซีที่สูงมากนะคะ ซึ่งตัววิตามินซีเนี่ยก็จะมาจากตัวมะขามป้อมนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ผ่องใสมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากสมุนไพร3ตัวนี้นะตรีผลาแล้วนะคะ ในกระปุกนี้นะคะยังอัดแน่นด้วยสมุนไพรตัวอื่นด้วย นะคะปึ๊บ นี่นะคะ เนี่ยที่เห็นอยู่นะคะ นอกจากตรีผลาแล้วก็ยังมีขมิ้นมะขามทานาคานะคะ นมน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกเนาะซึ่งนุชจะเขียนรายละเอียดเนี่ยไว้ที่โพสต์ละกันนะคะ แล้วก็ที่เห็นเนื้อเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อเขาจะมีความเป็นเหมือนเป็นทรายๆนะคะนั่นก็คือตัวเกลือสปานั่นเองนะคะ ซึ่งกลิ่นนะ กลิ่นก็แบบกลิ่นแบบสมุนไพรมากๆนะคะ สมุนไพรนะคะ เป็นแบบสมุนไพรแบบอัดแน่นเต็มกระป๋องนะ แต่ว่ามีเกลือขัดเข้าไปนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่ใส่เกลือขัดเข้าไปเนี่ยจะทำให้ขัดผิวเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าตามร่างกายของเราเนี่ยศอกหรือผิวตัวเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนต่อความเสียดสีเนี่ยได้ดีกว่าผิวหน้าเนาะ ซึ่งตัวนี้เวลาขัดผิวตัวเนี่ยก็ไม่รู้สึกแสบหรือว่าอะไรนะ นอกจากเป็นแผลเนาะก็ต้องให้เว้นบริเวณนั้นไว้นะคะ จุดหยาบกร้านต่างๆ พวกศอก หัวเข่า ข้อเท้านะคะ ด้านหลังข้อพับต่างๆเนี่ย ตัวนี้ขัดออกจะดีมาก เวลาใช้ก็คือ อาบน้ำนะคะ ก็คือตัวเนี่ยให้เปียกๆชื้นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาตัวนี้นะ ตักใส่มือนะคะ เดี๋ยวนุชตักให้ชมนิดนึงนะคะ ว่าเนื้อจะเป็นยังไง นี่นะคะ เนี่ยค่ะเนื้อเขาเนี่ยจะเป็นแบบเป็นเกลือละเอียดแบบนี้นะคะผสมกับสมุนไพรเข้มข้นแล้วก็ตัวนี้นะเวลาที่โดนน้ำนะคะเขาจะมีความเป็นครีมครีมนมนมนะ ดูไม่ได้เอาน้ำมา เดี๋ยวขอน้ำหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเวลาโดนน้ำเนี่ยก็จะมีเป็นตัวเขาจะเป็นครีมครีมนมนมเดี๋ยว ให้พี่เขาเอาน้ำมาให้ดูด้วยนะคะหยิบอุปกรณ์มาไม่ครบแล้วก็ขัดวนขัดวนเนาะมันจะเหมือนแบบกลายเป็นแบบครีมน้ำนมนิดๆนะคะแล้วเราก็ค่อยล้างออกหลังจากที่ขัดเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าผิวเรียบเนียนนะคะแล้วก็ลื่นๆขึ้นนะคะแล้วเกิดเราทำเป็นประจำนะคะถ้าเราทำเป็นประจำ เดี๋ยวใส่แก้วให้ได้เลยถ้าเราทำเป็นประจำนะคะผิวเราก็จะค่อยๆใสขึ้นนะคะแล้วก็สครับผิวแล้วก็อย่าลืมทาโลชั่นบำรุงนะคะ นี่นะคะน้ำ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เนี่ยค่ะเวลาโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นแบบ เนี่ยเขาก็จะนวลนวลขึ้นสีเขาก็จะเป็นแบบเป็นสีสมุนไพรที่ออกมาเนาะเพราะว่าในนี้อย่างที่นุ้ยบอกคือนอกจากตัวตรีผลาแล้วเขาก็มีมะขามมีขมิ้นนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นสีของสมุนไพรเลยนะไม่ได้แบบแต่งสีใดๆนะคะ เนี่ยเขาก็จะเป็นครีมครีมน้ำนมแบบนี้เนาะแล้วก็เราก็ขัดลักษณะขัดก็ขัดวนๆเป็นกลมๆแบบนี้นะคะไม่ใช่แบบ อย่างนี้นะขัดวนๆแบบนี้นะคะจะช่วยถนอมผิวเนาะถ้าเราถูแรงๆแบบนี้เนี่ยผิวมันก็จะ เขาเรียกเกิดริ้วรอยขึ้นได้นะคะนี่เห็นไหมจะเห็นเกลืออยู่เห็นไหม เนี่ยค่ะซูมไปจะเห็นว่ามีเม็ดเกลืออยู่นะคะ โอเคนะแล้วเราก็ล้างออกนะคะ ปึ๊บ นี่นะซึ่งสครับผิวตัวนะคะก็สามารถทำได้บ่อยเหมือนกันแล้วก็สัปดาห์ละ 1-3 ครั้งนะคะด้วยความที่มีเกลือเนาะอาจจะขัดได้แรงกว่าตัวสครับที่ไม่มีเกลือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องทำบ่อยนะเพื่อให้ผิวได้พักช่วงนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าผิวหยาบกร้านมากๆเลยอยากขัดบ่อยๆเนี่ยก็ได้เหมือนกันแต่ว่าให้ทำแบบเบาๆมือนะคะตัวนี้เนี่ยก็ขัดได้ทั้งตัวเลย ถามว่าจะไปสครับหน้าได้ไหมอันนี้นุชบอกเลยว่านุชทดลองแล้ว นุชว่ามันหนักไปค่ะคือพอลงผิวหน้าเนี่ยแล้วเวลานวดบนมันแสบเนาะก็ตัวนี้เน้นที่ตัวล้วนๆเลยนะคะเน้นขัดตัวล้วนๆเลยก็ผิวเพื่อให้ผิวเนี่ยเนียนผ่องขึ้นนะคะแล้วก็จุดหยาบกร้านต่างๆเนี่ยรับรองเลยนะคะว่าเนียนนุ่มขึ้นนะคะยิ่งทำบ่อยทำเป็นประจำเนี่ยก็จะยิ่งเห็นผลชัดนะคะแล้วก็คราวนี้ต้องบอกราคาเนาะ สำหรับกระปุกนี้นะคะ นี่ กระปุกจะใหญ่มากเลยนะเพราะว่าเป็นสครับตัวเวลาใช้ต่อครั้งเนี่ยจะใช้เยอะนะคะแล้วก็ทำเป็นกระปุกใหญ่ขนาด250 กรัมนะคะซึ่งราคาเนี่ยเพียง200 บาทเท่านั้นนะคะกระปุกขนาดนี้นะคะ200 บาทเท่านั้นแล้วก็ค่าจัดส่งก็เหมือนเดิมนะคะก็คือ50 บาท EMS 50 บาทส่วนถ้าเกิดใครสั่งสินค้าครบยอด600 บาทขึ้นไปโดยอาจจะสั่งเป็นสินค้าตัวอื่นๆที่มีในเพจนะคะสั่งคละได้เนาะไม่จำเป็นว่าต้องสั่งรายการเดียว ก็จะจัดส่งฟรี EMS นะคะ ส่วนใครที่สะดวกปลายทางก็มีบริการเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะคิดค่าจัดส่งเพิ่มจากเรทปกติไป 20 บาทนะคะ อย่างเช่น EMS ปกติ 50 ก็คิดปลายทางเนี่ยก็กลายเป็น 70 เนาะ แต่ถ้าเกิดสั่งยอดครบ 600 เนี่ยก็จะบวกเพิ่ม 20 นะคะ ในกรณีปลายทาง ส่วนใครนะคะที่จะมารับสินค้าเองที่ร้านเนี่ยช็อป Diwali ก็อยู่ที่โครงการสิริอเวนิวนะคะ ถนนสายใหม่ตรงข้ามซอยสายไหม 56 นะคะ ก็มาง่ายมากๆ แต่ว่าก่อนมาเนี่ยก็อยากให้นัดหมายไว้นิดนึงนะคะ จะได้ไม่คลาดกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Body Scrub สูตรสมุนไพรรวมนะคะ สูตรตรีผลาซึ่ง ผิวหน้าดีแล้วนะคะ ผิวกายก็ต้องดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ